อันนี้คือ TZR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ TZR พอดีตัวคันเร่งมัน มันหนืดครับคันเร่ง เนี่ย อืม แล้วไม่กลับนะครับ เนี่ยมันไม่ดีตับตับนะเนี่ย ค้าง โอเควันนี้ผมจะถอดมาไล่นะครับเดี๋ยวจะ ถอดออกเลยถอดประกับแล้วก็รื้อเอาสายคันเร่งไป ล้างทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็ต้องถอดออกจากสาย ทู ที ด้วยนะครับ ปั๊ม ทู ที เพราะมันเป็นสายเดียวกันนะเนี่ยสายเดียวกันแยกตัวนี้ อ่าแล้วก็ให้ตัว ไอ้ ตัวลิ้น คันเร่งด้วยนะครับอันนี้ก็จะ เอาออกไป ทำความสะอาดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราถอดออกเลย นะ อ่า เนี่ย ตัวลูกเร่งนะครับ ดึงออกมาเลย นะ นี่ เราก็จะได้มาแบบนี้นะครับเนี่ย ตัวสอนจังหวะก็จะมีตัวลูกเร่งนะแล้วก็ สายของ ปั๊ม ทูที ตัวนี้คือน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องผมจะหยอดลงไปใน สายเคเบิลเนี่ยครับ อ่าเพื่อให้มันหล่อลื่นนะ อ่า เดี๋ยวให้มันซึมลงไปเรื่อยๆนะครับ อืม ลูดก็คือหล่อลื่น สายข้างในนะครับที่มันเหนืดๆให้มัน ให้มันคล่องตัวนะ จระบีทานะครับผม นี่จะลื่นขนาดไหนทีนี้
ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดดิดตับดิดตับเลยทีนี้ดิดตับดิดตับ